อธิบดีกรมทางหลวงชนบท ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ความปลอดภัยและหน่วยบริการประชาชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดนครราชสีมา นายมนตรีเดชาสกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบทพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ความปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ของแขวงทางหลวงชนบทขอนแก่น เพื่อติดตามการอำนวยความสะดวกปลอดภัยให้แก่ประชาชน พร้อมมอบนโยบายการทำงาน และกล่าวให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ ซึ่งภายในศูนย์มีระบบวิทยุสื่อสาร และกล้อง CCTV สำหรับติดตามสถานการณ์และเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์ส่วนกลาง นอกจากนี้ยังได้มอบสิ่งของสนับสนุนการปฏิบัติงาน เพื่อขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เสียสละดูแลประชาชนในช่วงเทศกาลกันอย่างเต็มความสามารถ และได้เดินทางต่อไปยังหน่วยบริการประชาชนของหมวดบำรุงทางหลวงชนบทพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เพื่อติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และมอบนโยบายด้านความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทางให้กับประชาชน รวมถึงรับฟังรายงานผลการดำเนินงานและแผนพัฒนาในอนาคต พร้อมมอบสิ่งของจำเป็นและขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ มีนายอนุชิต ปีชัยทน ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงชนบทที่ 6 วิศวกรโยธาเชี่ยวชาญ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทขอนแก่น ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบท และผู้อำนวยการหมวดบำรุงทางหลวงชนบทในสังกัดให้การต้อนรับ พร้อมรายงานผลการปฏิบัติงาน จากนั้นอธิบดีกรมทางหลวงชนบทพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยบริการประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ของหมวดบำรุงทางหลวงชนบทจักราช จังหวัดนครราชสีมา เพื่อติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยแก่ประชาชน พร้อมมอบคำแนะนำในการปฏิบัติงาน และมอบสิ่งของสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครทางหลวงชนบท หรืออสทช.นอกจากนี้ยังได้ตรวจเยี่ยมศูนย์ความปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ของสำนักงานทางหลวงชนบทที่ 5 นครราชสีมา เพื่อติดตามการอำนวยความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน โดยอธิบดีได้มอบนโยบายการปฏิบัติงานและสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ พร้อมชื่นชมการเสียสละของบุคลากรที่ร่วมดูแลความปลอดภัยช่วงวันหยุดยาว และเน้นย้ำเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน สามารถขอความช่วยเหลือผ่านศูนย์บริการของกรมทางหลวงชนบท หรือสายด่วน 1146 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และเดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์ความปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ของหมวดบำรุงทางหลวงชนบทวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ พร้อมมอบนโยบายด้านความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทาง รวมถึงมอบสิ่งของเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่สำหรับภารกิจการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบายตามกระทรวงคมนาคม ภายใต้หัวข้อรณรงค์ เทศกาลความสุข ทุกที่ทั่วไทย เดินทางสะดวกปลอดภัย บนโครงข่ายคมนาคม โดยมีนายก้องพิภพอารยรังสี ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงชนบทที่ 5 ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบท และผู้อำนวยการหมวดบำรุงทางหลวงชนบทในสังกัดให้การต้อนรับ พร้อมรายงานผลการปฏิบัติงานในภาพรวม ในโอกาสนี้อธิบดีได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงประเด็นการอำนวยความสะดวกและปลอดภัยบนโครงข่ายทางหลวงชนบทในทุกพื้นที่
อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ ระมัดระวังนะครับก็เอื้อเฟื้อ กันในการขับรถนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรเมาไม่ขับนะครับเหนื่อยล้าก็ให้พักนะครับแล้วก็ ศึกษาเส้นทางให้ดี
รวมถึงแนวทางการบริหารจัดการการรวบรวมสถิติอุบัติเหตุ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการวางแผนบริหารจัดการในอนาคตต่อไป